เอาสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ตรง สี่แยก วัดสารลอยนะครับ ตรง หลังสภ.เมืองสุรินทร์นะครับ รถปภ.มาแล้วนะฮะ เจ้าที่เทศบาล ก็มาอำนวยความสะดวก ในการ ระบายน้ำหรือการจราจรด้วย นะครับ ถนนเส้นนี้น้ำท่วมถึงหัวเขานะครับ ฟุตบาท และที่เดิมยังน้ำท่วมได้เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูบรรยากาศตรงหน้าวัดจำปากัน ช่วงยาวไปถึงแยก เอกสุรินทร์ไม่ท่วมนะครับเอกสุรินทร์ยังน้ำระบายแล้วนะฮะ ดูจากไกลๆผมคงไม่ต้องไปนะฮะ ทางหน้าเอกสุรินทร์น้ำระบายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะฝั่งหน้าวัดจำปานะครับตรงและตรงแยกสารลอยนะครับ น้ำยังท่วมอยู่นะครับ บรรยากาศจากประตูที่เหนือนะครับ ตรงลาดสวนตามแม่เพชรนะครับ ของวัดสารลอยนะครับ น้ำประมาณนี้นะครับ หลังสภ.เมืองสุรินทร์นะครับ เจ้าหน้าที่เทศบาล กำลังเร่งเปิดรูระบายน้ำนะครับ เพื่อทำการระบายน้ำ ซึ่ง การน้ำรอระบายเนี่ยเกิดจาก เศษใบไม้ใบหญ้านะครับ และเศษดิน ไปอุดตันท่อระบายน้ำนะครับ น้ำเริ่มระบายได้แล้วนะครับตอนนี้